สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์ ประจำในวันที่ 1 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน นะครับช่วงเนี้ยนะว่าดวงชะตาของคุณทั้ง 12 ราศีเนี่ย นะจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับคุณจะเห็นจากรูปปกใช่ไหมทำไมมันมืดทำมันดำขนาดนี้ เพราะว่ามันจะมีดวงดาวซึ่งดับ นะครับอยู่หนึ่งดวงนะส่วนดวงอื่นๆองศา จะไม่ค่อยที่จะเข้าใกล้กับพระอาทิตย์สักเท่าไหร่ นะครับก็จะมีอยู่แค่ดาวดวงเดียวนะครับซึ่งองศาจะใกล้ใกล้กันมาก นะแล้วมันดับเนี่ยหลายวัน นะครับเพราะฉะนั้นคุณรอติดตามรับชมรับฟังได้ในคลิปได้เลย นะครับในสัปดาห์นี้ก็จะมีดาวโยกย้ายราศีก็จะมีดาวอังคารวันที่ 2 มิถุนายน 67 24:09 น.เข้าสู่ราศีเมษนะครับต่อมาก็คือดาวพุธเดินหน้าเสริฐเป็นเกษตร 10 มิถุนายน 67 6:45 ก็เข้าสู่ราศีเมถุน ดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐเป็นจุลจักร 14 มิถุนายน 67 4 ทุ่ม 20 นาทีก็เข้าสู่ราศีเมถุน นะครับต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ย้าย 15 มิถุนายน 67 ตี 5:03 น.ก็เข้าสู่ราศีเมถุนด้วยเช่นกันนะครับดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอันเนื่องมาจากเนี่ยอิทธิพลดาวพระศุกร์นะครับจะดับเนี่ยหลายวันนะครับเดี๋ยวต้องดูนี่ก่อนนะอาจารย์คำนวณออกมาละเอียดเป๊ะๆแม่นที่สุดใน3โลก นะครับในช่วงนี้เนี่ยให้คุณระมัดระวังเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 11 แต่ว่า เอาเผื่อๆไว้นะครับตั้งแต่วันที่ 10 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความรักความสุขทรัพย์สิน นะครับเงินทองโลกีอารมณ์ความรู้สึกนะดาวดับมันส่งผลดาวนั้นจะด้อยลงไปครับ แทนที่จะสุขมันอาจจะสุขสุขดิบดิบมานะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับทำอะไรก็แล้วแต่โดยความไม่ประมาทนะละเอียดรอบคอบทั้ง 12 ราศีและโดยเฉพาะคนราศีพฤษภราศีตุลหรือคนเกิดวันศุกร์เนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะครับส่วนราศีอื่นมันก็จะแตกต่างเรื่องราวกันไป นะครับในชีวิตของคนเนี่ยนะก็จะมีเรื่องการเงินเรื่องเพื่อนฝูงสังคมใช่ไหมกดุมภะสัจจะพันธุก็แล้วแต่นะครับ ของแต่ละคนแต่ในดวงชะตาของดวงบ้านดวงเมืองเนี่ยโอ้โห มันก็จะมีเหตุการณ์ที่พลิกผันพลิกแล้วพลิกอีกจนขาพลิกไปหมดเลย มันจะมีโอกาสที่จะเกิดอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเนื่องจากดาวมฤตยูส่งผลถึงดาวศุกร์นะครับเรื่องพลิกผันมีเสมอในทางการเมืองครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อมีปาปีก้าคุณจำไว้เลยนะในเรื่องของการเมืองนะครับ <laughs> นะ มาต่อชาวราศีมังกร นะครับดวงชะตาของคุณในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะ ดวงคุณมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจ นะครับคุณจะเป็นคนตัดสินหรือคุณจะถูกตัดสิน อันเนี้ยก็สุดแท้แต่นะครับก็ขอให้คุณเป็นผู้ตัดสินแล้วกันนะ ดวงคุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเพราะการเงินการทองคุณจะหมดเปลืองไปกับการดูแลรักษาพยาบาลหรือ คุณอาจจะไม่สบายเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับต้องระวังนิดนึง นะส่วนความรักเนี่ยนะครับจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณ นะในเรื่องของการงานเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสาร นะครับในเรื่องของการซื้อการขายนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือรวมถึงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารมากขึ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือมีเกณฑ์การลงทุนก็ได้ ดวงชะตาคุณตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเนี่ย อิทธิพลดาวอังคารเนี่ยย้าย <coughs> นะครับเข้าสู่ภพพันธุ หมายถึงคุณจะมีบ้านมีรถครับ จะมีนะหรือญาติพี่น้องของเจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง ราภะพันธุเนี่ยคุณจะมีลาภ ในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยทรัพย์สินต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระราหูเนี่ยก็อยู่สหัสชา ดวงคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆการเดินทางการติดต่อสื่อสาร นะครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยนะ <coughs> ถือว่ายัง นิ่งๆนะครับแต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยนะ ถ้าคุณจะทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆหรือการติดต่อการลงทุนนู่นนี่นั่น คุณจะประสบความสำเร็จ การเงินชาวราศีมังกรเนี่ยคุณจะดีก็คือวันที่25มิถุนายนคุณจำไว้แล้วช่วง25มิถุนายยาวไปเนี่ยการเงินคุณเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับดวงคุณการเงินจะดีขึ้น นะครับซื้อง่ายขายคล่องการเงินเป็นผลดีกับคุณมีเงินมีทองนะครับ ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระศุกร์เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้คุณต้องระวังนิดนึงเพราะดาวศุกร์จะดับหลายวัน นะก็คือช่วงประมาณวันที่10ถึงวันที่15คุณจำไว้10ถึง15เนี้ยต้องระวังนิดหนึ่ง จับตามองดูซะ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ไหม นะครับถ้าไม่มีถือว่าดีไป ปัญหาต่างๆไม่มีใครอยากมีเรื่องหรอกไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกนะ แต่ก็ <laughs> อย่าประมาทแล้วกันนะเพราะมันจะส่งผลหนึ่งในเรื่องของการงานของคุณเลยเรื่องงาน นะครับคุณดิวติดต่องานอะไรไว้อยู่มันอาจจะมีอุปสรรค นะครับแล้วก็ในเรื่องของบุตรและบริวารของเจ้าชะตาต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ของชาวราศี มังกรนะ แล้วก็ นะครับดวงคุณเนี่ยในเรื่องของ ความรักช่วงนี้ราบรื่นนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะแล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมีปัญหาอุปสรรคคือวันที่7ถึงวันที่10นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะอุบัติเหตุหรือญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือมีแรง กดดันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะของชาวราศีมังกรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ <coughs> งานไปแล้วการเงินไปแล้ว นะครับถ้าคุณจะติดต่อสื่อสาร เรื่องใดก็ตาม ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ให้คุณติดต่อวันที่5กับวันที่6คุณจำไว้นะ ติดต่อเนี่ยเพราะดาวพุธเดินเร็วมาก นะครับวันที่5ติดต่อวันที่6รู้เรื่องเลย หมายถึงสิ่งที่คุณยื่นติดต่อเอกสารไปเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วของชาวราศีมังกร นะครับโอเคนะอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาของคุณก็ขอให้คุณโชคดีนะครับให้ระวังในเรื่องของการงานนิดนึง ในช่วงนี้นะแล้วก็พอหลังจาก กลางเดือนไปเนี่ยนะครับก็จะดีขึ้น นะของชาวราศีมังกรนะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ